มีพ่อค้ามาจากแดนไกล นำหีบพยนต์เป็นสิ่งล้ำค่านำมาถวายแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เจ้าอ้างว่าเป็นของล้ำค่ามันคืออะไร
มันคือของวิเศษ ที่มีคุณค่าแก่บ้านเมืองในภายภาคหน้าพระเจ้าค่ะมันมีค่าคู่ควรแก่กษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรมเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
เปิดหีบพยนต์ของเจ้าออก ข้าอยากรู้ ว่ามันวิเศษยังไง
ข้าขอตรวจสอบหีบใบนี้ซะก่อนว่าจะนำอันตรายมาสู่พระองค์หรือเปล่า
แมงป่องนี้ไม่มีพิษมีภัย
ข้าคืออสูรน้อยในหีบพยนต์ข้ามีอำนาจที่จะให้คุณได้โทษแก่ผู้ใดก็ได้
จับพ่อค้าเจ้าเล่ห์นั่น
สูน้อยกับหีบ
ช่างประหลาดนัก ข้าไม่เคยเห็นหีบพยนต์ที่มีฤทธิ์เหมือนหีบใบนี้เลย
เจ้าหญิงแตงอ่อน มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริผ่องพัน ทั่วสรรพา